ต่อไปนี้ขอให้ญาติโยนทั้งหลายพระภิกษุสมณเในพากันตั้งใจที่จะปฏิบัติคือเราพากันทำการปฏิบัติบูบชาพระพุทธเจ้าแนะนำไว้ว่าการปฏบิบัติบูชานั้น ประเสริฐกว่าอามิสะบูชาเพราะการปฏิบัติบูบชาชื่อว่ารักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาถึงแม้ว่าเรานั่งสมาธิเกิดความเจ็บปวดความเมื่อยความโกรวนกรวยแต่เราก็ต้องคิดว่าในขณะนั้น เรากำลังรักษาพระพุทธศาสนานอกเหนือจากรักษาพระพุทธศาสนาเราก็ได้ชื่อว่าทำประโยชน์ให้กับตัวของเราด้วยเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ไม่ควรคำนึงถึงว่ามันจะเจ็บปวดเมื่อเหนื่อยหิว,วกวนกววยแค่ไหนเราก็ ต้องทำใจของเราให้แน่วแน่เพราะการที่จะสำเร็จหรือการที่จะเกิดผลประโยชน์นั้นมันเกิดขึ้นเพียงวินาทีเท่านั้นเองผลที่ได้รับสิ่งที่สำเร็จเราลองดูกันแล้วการคิดดูแล้วกันว่าการสำเร็จนั้นมันอยู่ที่วินาทีสุดท้าย <c oughs> เหมือนกันกับเรารับทานอาหารเนี่ยมันไปสําเร็จเอาคําสุดท้ายคือคําอิ่มคําสุดท้ายตัวหนังสือก็ไปจบเอาตัวสุดท้ายสุดท้ายนั่นอะมันไม่กี่วินาทีสมาธิของเราก็เช่นเดียวกันที่มันจะเกิดผลประโยชน์หรือที่จะให้สําเร็จนั่นมันอยู่ในวินาทีสุดท้าย แต่ก่อนจะถึงวินาทีสุดท้ายนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีการกระทำมานานบ้างไม่นานบ้างก็สุดแล้วแต่เหตุการณ์นั้นๆอย่างบ้านอย่างนี้หลังมันโตก็นานหน่อยหลังมันเล็กก็ไม่นานเท่าไรแต่เวลาที่จะสำเร็จนั้นมันมีอยู่เวลาหนึ่งสมาธิของเรา ก็เช่นเดียวกันมันก็มีอยู่เวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ต้องคำนึงถึงความทุกขเวทนาที่จะเกิดขึ้นกับเราเรียก,กว่ากัดฟันต่อสู้ตอนนี้ไปให้ทุกคนพากันวาดตามอัตมาจะเป็นผู้นำข้าพเจ้าและลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาดลบรรดาลให้ใจของข้าพเจ้าจงรวมลงเป็นสมาธิพุทธโธธัมโมสังโฆพุทธโธธัมโมสังโฆ พุทโธรมโมสังโฆพุทโธพุทโธพุทโธนี่ก็ให้นึกไว้ในใจนั่งขัดสมาธิขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้ายมือเบื้องขวาหงายทับมือเบื้องซ้ายวางไว้บนตักหลับตานึกพุทโธในใจกำหนดใจไว้ที่ใจไม่ต้อง สงใจมาที่เสียงเสียงแห่งพระธรรมเทศนาจะเข้าทางหูรู้ถึงใจเองธรรมะจะเข้าสู่ใจเองใจของเรานั้นให้ทำเป็นประดุจภาชนะน้ำฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าสู่ผืนแผ่นดินเข้าสู่ภาชนะของเราเราก็สามารถรองรับภาชนะนั้น รองรับนำฝนได้เต็มที่เปรียบเหมือนก,นกันกับกระแสของพระธรรมกระแสของพระธรรมนั้นจะออกไปตามเสียงเมื่อออกไปตามเสียงแล้วจะเข้าทางหูของเราแล้วก็จะเข้าสู่ถึงใจเรียกว่าเป็นประตูรับธรรมะธรรมะเข้าไปสู่ใจเองนั้นเรียกว่าเป็นธรรมะที่ละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนก็คือว่าเป็นสิ่งที่เป็นอามาตรธรรมธรรมะที่เข้าสู่ใจนี้ยากนักหนาที่เราจะมีธรรมะเข้าสู่ใจของเราได้ในวันและคืนเดือนและปีเราจะมีแต่อารมณ์และสัญญานานับประการที่มันจะหลั่งไหลเข้าสู่ใจของเราแล้วก็เก็บเอาไว้ ให้เป็นความโลภความโกรธความหลงส่วนธรรมะหรือกระแสธรรมที่เข้าสู่ใจของเรานั้นเป็นส่วนที่จะทำให้ขจัดสิ่งที่ไม่ดีในใจของเราแล้วก็ไปสะสมเป็นพลังการสะสมของธรรมะนั้นนําสุขมาให้การสะสมของธรรมะนั้นนําความบริสุทธิ์มาให้ เพระาะฉะนั้นเมื่อไรที่เราได้ยินได้ฟังคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเราก็ตั้งพัดานชนะของเราให้ดีและปล่อยให้ธรรมะเหล่านี้หลั่งไหลเข้าสู่ใจถึงแม้ว่าจะเข้าใจก็ตามไม่เข้าใจก็ตามสิ่งเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์แก่เราอย่างยิ่งเช่นเดียวกันกับเรารับประทานอาหาร เราจะเห็นมเมล็ดข้าวก็ตามเราจะเห็นเนื้อเห็นปลาเห็นอาหารต่างๆก็ตามเราไม่เห็นก็ตามเมื่อเราเปิดมันเข้าไปมันก็จะต้องไปเป็นประโยชน์ทุกชิ้นทุกอันที่จะเข้าไปเป็นประโยชน์ต่อร่างกายธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันย่อมที่จะต้องไปเป็นประโยชน์ให้แก่จิตใจของเรา เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้แก่จิตใจของเราทุกบาดท,ทุกคาถาและทุกคำจะเข้าใจก็ตามไม่เข้าใจก็ตามเหมือนดังที่นกค้างขาวที่มันจับอยู่ที่บนถ้ำมีพระจํานวนหนึ่งได้เข้าไปอยู่ในถ้ำสวดมนเสียงสวดมนนั่นค้างค้าวมันก็คงไม่รู้ว่าพระท่านทำอะไร แต่ในที่สุดนั้นพวกขังคาวเหล่านั้นมันลืมตัวปล่อยเท้าของมันลงมาหัวกระทบหินขังคาวได้ตายหมดทั้งฝูงและขังคาวเหล่านั้นก็จิตได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงได้ไปเกิดเป็นเทพ,พบุตรทั้งหมดในจำนวนขังขาวที่ตายไปเพราะฉะนั้นธรรมะที่จะเข้าใจก็ตามไม่เข้าใจก็ตาม ในเมื่อลังไหลเข้าสู่ใจของเราแล้วนั่นคืออมรุตธรรมที่จะเข้าไปเป็นบุญเข้าไปเป็นวาสนาเข้าไปเป็นบารมีเข้าไปเป็นส่วนที่เรียกว่าสนับสนุนให้จิตใจของเรานี้ได้รับการพัฒนาและมีความสูงขึ้นตามลำดับความสูงของใจนั้นอยู่ที่การฝึกฝนการฝึกฝนนั้นอยู่ที่ ความขยันหมั่นเพียรของแต่ละบุคคลที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าขันติทีรัสรังกาโลความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ขันติตโปตปสิโนความอดทนเป็นเครื่องแผดเผากองกิเลสขันติพระลังวยะตีนังความอดทนนั่นเป็นกำลังของผู้บำเพ็ญพรต ขันติหิตะสุขาวหังความอดทนนั้นย่อมนำความสุขมาให้อดทนหมายถึงอดทนต่อการทำความดีอดทนต่อการจำศีลดทนต่อการภาวนาอดทนต่อการทำบุญกุศลทั่วไปความอดทนเหล่านั้นถือว่าเป็นความอดทนที่เป็นขันติหิตะสุขาวหังคืออดทน ความอดทนนำความสุขมาให้ธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ตัวของเราที่พระพุทธองค์ทรงสแสดงว่ารูปังพิกเวอนัตตาดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปไม่ใช่ตนที่พระองค์ทรงสแสดงนั้นก็เพื่อที่จะให้เข้าใจว่ารูปนี้มันเป็นเพียงธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมเท่านั้นแต่เราก็พากันหลงรักหลงชังมัน แต่แท้ที่จริงนั่นมันคือธาตุทั้งสี่ธาตุทั้งสี่ส่วนใดที่เรียกว่าแข็งแข็งอยู่ในร่างกายอันนี้ก็เรียกว่าธาตุดินส่วนใดที่เหลวๆก็เรียกว่าธาตุน้ําส่วนใดที่พัดไปพัดมาก็เป็นธาตุลมส่วนใดที่ทำร่างกายของเราให้อบอุ่นก็เรียกว่าธาตุไฟทั้งสี่อย่างประชุมพร้อมกันเข้าก็เป็นร่างกายเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จรงได้ทรงตรัสว่า รูปังพิกเเวอนัตตาดูก่อนพิกษุทั้งหลายรูปนี้ไม่ใช่ตนการที่เราถือเป็นตัวเป็นตนแล้วเกิดกิเลสเกิดขึ้นมานั้นเป็นเรื่องของการสมมุติเราได้สมมุติกันขึ้นเมื่อเราสมมุติแล้วเราก็ได้ไปหลงสิ่งที่เราสมมุติขึ้นมานั้นนั่นแหละเขาเรียก,กว่าโมหะในกิเลสทั้งสามกองนั้นมี กองที่หนึ่งก็คือความโลภเรียก,กว่าโลภะกองที่สองเรียก,กว่าความโกรธก็เรียก,กว่าโทสะกองที่สามเรียก,กว่าความหลงก็เรียก,กว่าโมหะเพราะฉะนั้นโมหะที่ความที่ไม่เข้าใจนั้นจึงได้ประกอบพร้อมด้วยอาวิชาเมื่อมีอาวิชาอยู่แล้วกิเลสทั้งสามกองก็รวมตัวกันเป็นกำลัง เพื่อที่จะผลักดันบุคคลให้เข้าไปสู่จุดหนึ่งจุดนั้นคือความหลงเพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเ,ธเจ้าจะแก้คือพระพุทธองค์ของเรานั้นไม่ได้ทรงเกรงใจคือไม่ทรงเกรงใจว่าเมื่อพระองค์เทศนาไปแล้วคนจะชอบก็าตามไม่ชอบก็าตามเชื่อก็าตามไม่เชื่อก็าตามแต่พระองค์ได้ทรงตรัสความจริง ต้องการที่จะให้เป็นหิตานเหิตประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติทั้งมวลเหมือนกันกับคนที่ผ่าตัดคนผ่าตัดเรียกว่าหมอผ่าตัดไม่ต้องเกรงใจคนที่เป็นโรคร่างกายจะเป็นอะไรไม่ทราบฉันมีมีดฉันจะปาดมันลงไปตรงไหนมันเป็นโรคฉันจะตัดมันออกแกจะเจ็บแกจะปวดแกจะเป็นอะไรฉันไม่รู้ด้วย แต่ฉันมีหน้าที่ที่จะต้องการให้คนผู้นี้หายจากโรคภยัยแล้วก็ทำการผ่าตัดทันทีไม่ต้องกลัวว่าคนผ่าตัดจะเจ็บปวดแค่ไหนอันนี้ก็เปรียบเหมือนกับพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ทรงสแสดงธรรมท่ามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดเพื่อที่จะให้ผู้คนทั้งหลายนั้นได้รู้ความจริงถึงแม้ว่า พระดํารัสที่พระองค์ดารัสไปนั้นต้องกระทบบุคคลผู้หนึ่งบุคคลผู้ใดจําพวกหนึ่งจําพวกใดก็าตามพระองค์ไม่ได้ทรงคํานึงถึงคํานึงถึงแต่ว่าเมื่อใครปฏิบัติตามนี้แล้วก็จะบังเกิดผลคือความดีงามที่เกิดขึ้นแล้วก็สามารถทำให้เขาเหล่านั้นพ้นไปจากห่วงแห่งความทุกข์ ได้ด้วยประการทั้งปวงการยกย่องการสรรเสริญหรือเรียกว่าพวกที่ประจบสอพอต่างๆเหล่านั้นเขาพระพุทธองค์ทรงตรัสหมิติเตียนตรัสนิติเตียนว่าพวกเหล่านั้นพากันหลงอยู่ในโลกกระทำโลกกระทำมีมีมีอยู่กี่อย่างก็เรียกว่าโลกกระทำแปดโลกกระทำแปดนั้นก็คือ ได้ยศเสื่อมยศได้ลาบเสื่อมลาบมีสุขมีทุกข์นินทาสรรเสริญเหล่านี้เรียก,กว่าโลกกระทำโลกกระทำนี่อยู่ประจําใจมนุษย์สโลกทั้งหลายซึ่งพอใจในการที่จะมีโลกกระทำเหล่านี้เพราะอะไรเพราะว่าโลกกระทำนั้นมันประกอบพร้อมไปด้วยอารมณ์ต่างๆคอยยกยอบุคคลบ้างคอยคมขูบุคคลบ้าง ได้มาบ้างเสียไปบ้างอะไรเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องแห่งโลกธรรมโลกธระทำเหล่านี้คนย่อมติดคือติดมันใครๆก็ยอมมันคือยอมเพราะอยู่ภายใต้อำนาจแห่งโลกกระทำมียศด,ดีใจยศเสียไปเสียใจได้เงินมาดีใจเสียเงินไปเสียใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือกิตที่อยู่ ในสำนึกที่อยู่ภายใต้แห่งอำนาจของโลกธรรมแต่อง์คสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระองค์ทรงแก้ไม่เรียกว่าพระองค์ทรงตรัสเลยตรัสไว้อย่างกรง,งเลยว่า <c oughs> เมื่อโลกธรรมถูกต้องแล้วไม่มีการหวั่นไหวจิตตังยักษะนกรัมปติจิตนี้ไม่หวั่นไหวพุทธสโลกธรรมเมหิเมื่อโลกธรรมถูกต้องแล้ว จิตตังยัตสานะก,กัรรมปติจิตนั้นก็ไม่หวันไหวเพราะฉะนั้นเมื่อจิตไม่วันไหวแล้ววิระชังก็ไม่มีธุลีแต่ถ้าหากว่าบุคคลผู้ที่ถูกโลกกระทํกระทบกระเทือนเข้าไปแล้วเกิดความหวันไหวขึ้นเรียกว่าบุคคลผู้นั้นก็ยังเป็นผู้มีจิตที่เป็นธุลีธุลีนั่นคือสิ่งที่ทําให้ เกิดความสกระปกจิตใจก็เกิดความสกปกระกขึ้นเมื่อจิตใจเกิดความสกระบกขึ้นก็เรียกว่าเต็มไปด้วยทุลีเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้พากันเหยียบย่างเข้ามาปฏิบัติธรรมะในเรื่องของจิตใจแล้วเราก็เริ่มต้นด้วยความสงบความสงบที่เกิดขึ้นนั้นเคยเกิดขึ้นด้วยอะไร เกิดขึ้นด้วยการบริกรรมพุทโธเมื่อคำบริกรรมพุทโธเกิดขึ้นในจิตของเรานั้นจิตของเราก็เริ่มเป็นสมาธิการเป็นสมาธินี้ก็จะมีความละเอียดขึ้นตามลำดับอย่างที่ท่านแสดงเอาไว้ว่าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุทยฌานปฐมฌานนั้นมีองค์ห้าคือวิตกวิจารปีติ สุขเอกคตา,าวิตกวิจารณ์ก็คือการบริกรรมจะบริกรรมอะไรอะไรก็ตามที่เรียกว่าพุทโธก็ตามหรือบริกรรมคําอื่นก็ตามการบริกรรมนั้นถือว่าเป็นวิตกวิจารณ์เมื่อบริกรรมไปแล้วจิตก็เป็นเอกคตาคือความเป็นหนึ่งเมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้วก็เกิดปีติคือความเอิบอิ่มแล้วก็เกิดความสุขคือความสบาย นี่คือปฐมฌานเกิดขึ้นปฐมฌานเกิดขึ้นนั้นจะรู้สึกว่ามีตัวเบาแล้วก็รู้สึกว่าอารมณ์ต่างๆหายไปรู้สึกว่าอยู่ในสถานที่ใดที่หนึ่งซึ่งไม่รับอารมณ์ทั้งปวงแต่ว่าปฐมฌานนั้นจะอยู่ได้ก็ไม่นานนักเพราะว่าเป็นฌานชั้นต่ําอยู่ไปได้เพียงชั่วขณะไปเดี๋ยวอารมณ์มันก็จะกลับคืนเข้ามาเกิดใหม่ เมื่อกลับคืนเข้ามาเกิดใหม่ก็จําเป็นที่จะต้องตั้งวิตกวิจารณ์ขึ้นมาใหม่คือพุทโธหรือเรียก,กว่าบริกรรมขึ้นมาใหม่เมื่อเป็นเช่นนี้จิตก็จะสงบอีกเมื่อสงบต่อไปอีกแล้วต่อมาภายหลังจิตนั้นก็จะต้องฟุ้งซ่านต่อไปอีกแล้วก็กลับมานึกพุทโธใหม่ก็ตั้งแล้วตั้งเรียกว่า ตั้งแล้วตั้งอีกเหมือนกันกับเด็กเราจับมันมายืนมันไม่มีแรงพอมันก็ล้มลงไปล้มลงไปก็จับมันมายืนอีกแล้วมันก็ล้มลงไปมันเพราะว่าแรงมันไม่พอมันยังเด็กมากจิตที่ยังเป็นเด็กหมายความว่าจิตที่ยังเป็นปฐมฌานก็จะต้องออพอเข้ามาเป็นเอกกับขตาพอมีความสบายสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมันก็หายจากความสบายนั่นไปจิตมันก็เริ่มที่จะฟุ้งซ่านต่อไปอีกก็ต้องเริ่มกลับมานึกพุทโธใหม่เป็นอย่างนี้ต่อมาภายหลังจิตอันนี้แหละที่เป็นปฐมฌานอันนี้แหละมันก็จะต้องเป็นปัจจัยต่อไปถึงทุติยฌานการถึงทุติยฌานนั้นท่านแสดงว่าทุติยฌานมีองค์สาม ทุติยชนมีองค์สามก็คือตัดวิตกวิจารณ์ออกไปเหลือแต่ปีติเหลือแต่ปีติสุขเอกักคตาปีติสุขเอกคักตาสามเรียกว่าองค์สามตัดวิตกวิจารณ์ออกไปเรียกว่าทุติยชนเมื่อตัดวิตกวิจารณ์ออกไปก็คือตัดคําบริกรรมออกไปบุคคลผู้นั้นจะทําจิตให้เป็นหนึ่งได้ด้วย การไม่ต้องบริกรรมคือการไม่ต้องบริกรรมนั้นจิตก็ยังตั้งอยู่ได้ถือว่าผู้นั้นได้เลื่อนขั้นขึ้นมาจากขั้นที่หนึ่งมาถึงขั้นที่สองแล้วเมื่อเลื่อนมาถึงขั้นที่สองอันนี้ไม่ต้องบริกรรมจิตนั้นตั้งอยู่ได้แต่ว่าเราจะไปเลื่อนเองนั้นย่อมไม่ได้บางคนก็อยากจะเลื่อนชั้นแต่ว่าไปเลื่อนเอาเอง มันเลื่อนไม่ได้หรอกเหมือนกันกับเราเรียนหนังสือเราจะไปเลื่อนชั้นเราเองมันก็ไม่ได้มันต้องสอบมันต้องเลื่อนชั้นตามกําหนดเวลาเหมือนกับจิตที่จะเข้าสู่ทุติยชานการจะเข้าสู่ทุติยชานนั้นก็จําเป็นอยู่เองจําเป็นอยู่เองที่จะต้องอาศัยความชํานาญในปฐมฌานมาก่อนคือบริกรรมจนชํานาญ จนกระทั่งไม่ต้องบริกรรมจิตนี้มันก็นิ่งได้มันก็เหลือความเอิบอิ่มเรียกว่าอิ่มเอิบแล้วก็ความสุขสบายแล้วก็ความเป็นหนึ่งของใจอย่างนี้เป็นต้น